คำอธิษฐานทุกคำจะได้รับการตอบสนองจริงหรือ โดยเหล่าผู้สร้างสื่อสารผ่านแดเนียล สแคนตัน เราคือเหล่าผู้สร้างกลุ่มรวมจิตวิญญาณ จากมิติที่ สิบสอง ที่มาเพื่อช่วยเหลือพวกคุณ พวกคุณได้ดึงดูดพลังจากภพภูมิอื่นๆมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมา เพื่อพวกคุณเองและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พวกคุณคงตระหนักดีว่าการมีมนุษย์มากกว่า แปดพัน ล้านคนบนโลกนี้ มีประโยชน์อย่างมาก เพราะมีคนจำนวนมากที่สามารถเชื่อมโยงพลังงานความถี่สูงได้มากกว่าที่เคยมีมา คนที่ตื่นรู้ต่างทราบดีว่าพวกเขาสามารถรับพลังงานเหล่านั้นได้ และพวกเขาได้รับพลังงานเหล่านั้นอยู่เป็นครั้งคราว พวกคุณกำลังสนับสนุนคนที่ยังไม่เปิดรับพลังงานเหล่านี้ แต่การที่พวกเขาขอก็ช่วยดึงดูดพลังงานจากเบื้องบนมาได้เช่นกัน เราที่อยู่ในภพภูมิเบื้องบนตอบรับคำอธิษฐานทุกคำเสมอ เราปรับตัวเราเข้ากับพลังงานของคำอธิษฐานนั้น มอบแก่นแท้ของสิ่งที่คนผู้นั้นต้องการ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้สิ่งที่ขอ โดยเฉพาะพวกเขาก็จะได้รับแก่นแท้ของสิ่งนั้นในรูปแบบพลังงานแทน และถ้าพวกเขาเปิดใจรับในสิ่งที่พวกเขาขอ คนคนนั้นจะเติบโตขึ้นอย่างมากจากการรับนั้น คนที่ตื่นรู้แล้วต่างเป็นแบบอย่างให้คนอื่นๆเห็นวิธีการรับพลังงานเหล่านี้ เมื่อพวกเขาเห็นคุณหัวเราะ ร่าเริง เล่นเหมือนเด็กๆ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ร้องเพลงและเต้นรำ พวกเขาจะได้รับคำใบ้ถึงสิ่งที่พวกเขาต้องทำ เพื่อรับคำตอบสำหรับคำอธิษฐานของพวกเขาเช่นกัน พวกคุณกำลังช่วยเหลือในหลายๆทาง และจะยังคงช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับภพภูมิอื่นๆที่เพิ่มขึ้น คุณจะได้รับมากขึ้น เมื่อคุณผ่อนคลาย และเมื่อคุณอยู่ในสภาวะแห่งความสุข คุณไม่จำเป็นต้องท่องมนต์ที่ถูกต้องหรืออธิษฐานต่อสิ่งใดเป็นพิเศษ เพื่อที่จะได้รับสิ่งที่ต้องการ คุณเพียงแค่ต้องตระหนักว่าสิ่งที่คุณขอไปแล้วนั้นเป็นอยู่และไปสนุกกับชีวิต ด้ว การดึงดูดพลังงานมากมายที่เกิดขึ้นทั่วโลกในตอนนี้ ลองนึกภาพว่าเมื่อประตูน้ำเปิดออกจะรู้สึกอย่างไร ลองนึกภาพความรู้สึกของคนคนหนึ่งเมื่อพวกเขาปล่อยวางความต้านทานและหยุดขัดขวางสิ่งที่กำลังจะมาถึงพวกเขาตามธรรมชาติและด้วยคุณสมบัติของการมีตัวตนอยู่และคุณสามารถรักษาพื้นที่ให้เพื่อนมนุษย์ของคุณและมอบของขวัญแห่งการเห็นพวกเขาในช่วงเวลาแห่งการปล่อยวางและในช่วงเวลาแห่งการเปิดใจรับการเป็นพยานในเหตุการณ์นี้คือความสุขที่แท้จริงและเราบอกคุณจากประสบการณ์เพราะเราได้เห็นมันหลายครั้งแล้ว และ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกคุณที่กำลังทำแบบเช่นนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อคนอื่นๆด้วยคุณสามารถรับพลังงานที่คนอื่นๆเรียกมาแต่ไม่เคยได้รับ เพราะพวกเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วพลังงานเหล่านั้นไม่สามารถส่งถึงพวกเขาได้อีกต่อไป เราขอเชิญชวนให้คุณพิจารณาว่ามีพลังงานกี่มากมายที่ไม่เคยได้รับเพราะคนคนนั้นเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับพลังงานเหล่านั้นและคุณจะเข้าใจว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นคุณสามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้มากขึ้นโดยตระหนักว่าพระคุณแห่งภพภูมิอื่นอยู่กับคุณเสมอเราตื่นเต้นมากที่จะเห็นว่าพวกคุณจะทำอะไรกับพลังงานเหล่านั้นความคิดเหล่านั้นและการเยียวยาทั้งหมดนั้นเราสัญญากับคุณว่าเราตื่นเต้นที่จะเป็นพยานในเหตุการณ์นี้เราคือเหล่าผู้สร้างและเรารักพวกคุณมาก Channel โดย Daniel Scranton จิตวันเนตแปลและเรียบเรียง